เรื่องที่12เรื่องสุปปพุทธสักยะณอันตลิเคนะสมุทธมัชเชติอิมังธรรมเทสนังสัทธา อันนี้ โครธาราเมวิหารันโต สุปาพุทธังสักกาอารัพกเทเสน พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ใน นิโครธารามทรงปรารภเจ้าสักยะ ทรงพระนามว่าสุปาพุทธะตรัสแล้วซึ่งธรรมเทศนานี้ว่าณอันตลิเข นะสมุทธมัจเจดานี้เป็นต้น โสกิระอายังมะมะ ทีตรังชติตวา นิคันโตมะมะ บุตังปภาเชตวา ตัสสะเวริฐาเนติโตจาติอิเมเหียทเวเหียกรเนเหียจาสัตริอาคาตังพันทิตวา ดังได้สดามาเจ้าสุปาพุทธานั้นผูกอาฆาตในพระศาสดาด้วยเหตุสองประการเหล่านี้คือพระสมณโคดมนี้ ทิ้งลูกสาวของเราออกบวชแล้วประการหนึ่ง ให้ลูกชายของเราบวชแล้วตั้งอยู่ในฐานะผู้แห่งผู้มีเวร ต่อลูกชายของเราประการหนึ่ง เอกาทิวาสังนะทานิตัสสะนิมันตฐาเนคันตวา พุนจิตงทัสสามีเตียคมนามะคังปีตหิตวาอันตระวิเวทิยังสุรังปีวันโตนิสีทิ วันหนึ่ง ทรงดำริว่าบัดนี้เราจะไม่ให้พระสมณโคดมนี้ไปฉันในสถานที่ รับนิมนต์ดังนี้จึงปิดทางเป็นที่เสด็จไปนั่งเสวยน้ำจันทร์ในระหว่างหนทาง อาทัสสะสัทริภิกขุสังฆปริวุตเตตังทานังอากเตต่อมาเมื่อพระศาสดามีภิกษุ สงฆ์แวดล้อมเสด็จมาที่นั้น สาถาอากโตติอาโรเจสุงมหาพวกมหาเล็กกราบทูลแต่ต่อเท้าเธอ ว่าพระศาสดาเสด็จมา โสอาหังปุระโตคัจฉาทะตัสสาวะเทถะนายังมายามหาลกัตตโรติ นานาสะมะคังทัสสาเมเตียปุณปุนังวุจมาโนปิตเถววะวัตวานิสีทิท้าวเธอตรัสว่าพวกเจ้าจงล่วงหน้าไปก่อนจงบอกสมณะนั้นว่า พระสมณโคดมองค์นี้ไม่เป็นใหญ่กว่าเราเราจะไม่ให้ทางแก่สมณโคดมนั้น แม้พวกมหาเล็ดทูลเตือนแล้วเราเล่าก็คงประทับนั่งรับสั่งอย่างนั้นแล สัทธามาตุลสสสันติกามัคคังอลปิตวาคตาโตนิวัติ พระศาสดาเมื่อพระศาสดาไม่ได้หนทางจากสำนักของพระเจ้าลุง แล้วจึงเสด็จกลับจากที่นั้นอาโสปิเอกังจาริปุริสังเปเสสิคัจฉตัสสกาถังสุตวะเอหิติ แม้เท้าเธอก็ส่งจารบุรุษสอดแนมไปคนหนึ่งด้วยกำชับว่าเจ้าจงไปฟังคำของสำนักโคดมนั้นแล้วกลับมานะ สัทธาเปเนวัตันโตสีตังกตวาอานันทเถเรนะโกอนุโขพันเตสีตาปาตุกัมมัสสะปัจจโยเตปุถโธอาหาปัสสสิอานันทสุปาพุทธันติ แม้พระศาสดาเสด็จกลับมาทรงทำการแย้มพระโอษฐ์ พระอานนท์ทูลถามว่าอะไรหนอแลเป็นปัจจัยแห่งการ เป็นแห่งการทำการแย้มพระโอษฐ์ให้ปรากฏพระเจ้าค่ะจึงตรัสว่าอานนท์เธอเห็นสุปปพุทธะไหม อปัสสามิพันเตเห็นพระเจ้าค่ะภาริยังเต ภาริยังเตนะกัมมังกตังมาทิสสะพุทธัสสะมัคคังอาเทนเตนะ ตรัสว่าพระเจ้าสุปปพุทธะไม่ให้ทางแก่พระพุทธเจ้าผู้เช่นเราทำกรรมหนักแล้วอีโตสัตเมทิวเสเหถาปาสาเท โสปานาปาทะโมเลปัทวิง ปเวสิสาสติ ในวันที่7แต่นี้ไปเท้าเธอจะเข้าไปสู่แผ่นดินอนาที่ใกล้เชิงบันไดภายใต้ปราสาท จาริปุริโสตังกถังสุตวาสุปาพุทธสะสันติกังคันวากิงเมภาคินายะ อนิวัตันเตนะบุตตันติพุทโธยาวยถาสุตังอโรเจสิน อาจารย์บุรุษได้ฟังพระดำรัสนั้นแล้วไปสู่สำนักของพระเจ้าสุปาพุทธะ ผู้อ่านพระเจ้าสุตพุทธานั้น ตรัสถามว่าหลานของเราเมื่อกลับไปพูดอะไรบ้างจึงกราบทูลตามที่ได้ยิน อาโสตสาวจนังสุตวานาธานิมะมะภาคินายะกาถา โทโสอาทิเท้าเธอได้สดับคำของจารบุรุษนั้นแล้วตรัสว่าบัดนี้ โทษในการพูดผิดแห่งหลานของเราย่อมไม่มี โทษในการพูดแห่งหลานของเราย่อมไม่มี อัฏฐาแน่อัฏฐาอัฏฐายังโสวติตังวติโหติ เธอตรัสคำใดคำนั้นต้องเป็นจริงอย่างนั้นทีเดียวเอวังสันเตเปียนะนางเอธาเอธาเอ เอวังสันเตเปียนางเอธาเอธานิมุสาวาเทนะเนี่ยนิคันหิสามิ เมื่อความเป็นเช่นนั้นคราวนี้เราจะจับผิดเธอด้วยการพูดเท็จ โสหิมังสัตเมทิวเสปัทวิงปวิสิสติติอานิยเมนะอวตวาเหถาปาสาเทโปโสปานาปาทมุเลปัทวิงปวิสิสติ อาหะ เพราะเธอไม่ตรัสกับเราโดยไม่เจาะจงว่าท่านสุปปพุทธะจะถูก ธรณีสูบในวันที่7ตรัสว่าท่านสุปปพุทธะจะถูกธรณีสูบใกล้ที่เชิงบันไดภายใต้ปราสาท อายาเอโตธานิปัฏ ฐายาหังตังฐานังนะคมิสามิจำเดิมแต่นี้ไปเราจะไม่ไปสู่ที่นั้นอาทานังตัสมิงธาเนปัทวิงอาปะวิอาปะวิสตวามุสาวาเตนิคันหิสามิติ เมื่อความเป็นเช่นนั้นเราไม่ถูกธรณีสูบในที่นั้นจะข่มขี่เธอด้วยการพูดเท็จโสอาตโนอุปโภคาชาตังสัพพังสัตตภูมิกัสสะปาสาทัสสะอุปริอาโรเปตวาท้าวเธอรับสั่งให้พวกมหาเล็กขนเครื่องใช้สอยของพระองค์ ออกทั้งหมดไว้บนปราสาท7 ชั้น โสปานะ หาราเปตวาทวารังเปียทหาราเปตวาเอกสมิงทวาเรทเวทเวบาเลทัตทัตทเปตวา ให้ชักบันไดปิดประตูตั้งคนแข็งแรงประจำไว้ที่ประตูประตูละ2 คน สัจหังปาทะปะมาเทนะเฮถาโอโอโรหิตุกามโมโหเมอนิวารยถะมังมันติวัตวา ตรัสว่าถ้าเรา เป็นผู้มุ่งจะไปข้างล่าง โดยความประมาทไซพวกเจ้าต้องห้ามเราดังนี้ อาสัตเมปะสาทตะเลสิริคเพนิสีธิประทับนั่งในห้องอันเป็นสิริบนพื้นปราสาทชั้น7พระศาสดาทรงสดับสาถาตังบาวติงสุตวา พระศาสดาทรงสดับเรื่องแล้วตรัสว่าภิกขเวสุปาพุทธัง สุปาพุทโธนะเกวลังปสาทตะเลภิกษุทั้งหลายเจ้าสุปาพุทธะ ไม่ใช่จะนั่งบนพื้นปราสาทอย่างเดียว เวหาสังอุปติตวาอากาเสวานิเสียทตุ นาวายวาสมุทังอาปคันทตุปปะตันตรังวาปวิสตุ ต่อให้เหาะไปสู่เวหานั่งในอากาศก็ตามไปสู่ อาสามหาสมุทรด้วยเรือก็ตามเข้า ซอกเขาก็ตาม พุทธานังกถายะทวิธาภาโวนามนาติธรรมดาพระดำรัสของพระเจ้าทั้งหลายจะเป็นสองหาไม่ได้ มายาวุตถาเนโสปัทวิงปเวสติติวัตวาถ้าเธอจะถูกธรณีสูบในสถานที่เราพูดนั่นแหละอนุสนติงคติตวะธัมมังเทเสนโตอิมังคาถมหะ บุคคลจงนั่งอยู่ในท่ามกลางห้าว เอาเมื่อจะ สืบต่ออนุสนธิแสดงธรรมจึงตรัสคาถานี้ว่า นาอันตริเขนะสมุทธมัจเจนะปปะตานังวิวรังบวิสะนาวิเตโสชกติปเตโส ยรัติตังนปะสหยมัจจุติบุคคลจะนั่งอยู่ในท่ามกลางหาวเข้าไปสู่ ท่ามกลางสมุทรเข้าไปซอก เสื่องเขาก็ไม่พ้นประเทศคือแผ่นดินที่ความตาย ไม่ครอบงำผู้สถิตอยู่ย่อมไม่มีตถานัปปสะหายมัจจุเตยสมิงปเทเสทิตังมัตมรณังนัปปะสหายะบรรดาบททั้งหลายเหล่านั้นบทสองบทว่านัปปะสหายมัจจุความว่าประเทศคือแผ่นดินแม้เพียงเท่าปลายเล็บที่มรณะ ที่ความตายไม่พึงย่ำยีคือไม่พึงครอบงามผู้สถิตอยู่ย่อมไม่มี เสสะปริวาปุริสทิสเมวติ ในการจบเทศนาวสเนพหุโสตาปฏิภลาทีนิปาปุนิงสุในการจบเทศนาชนเป็นจำนวนบรรลุอริยผลมีโสดาปัตติผลเป็นต้น สตเมทิวเสสัตตุภิขาจาระมัคคสะนิรุทธเวลายะเหตาปาสาเทสุปะพุทธสะมังคลโส อุตโมอุตวาตังตังพินเพีย พิติงปหาริเท้าเตอประทับนั่งอยู่ในชั้นละบันชั้นบนนั่นเองได้สดับเสียงของม้านั้นจึงตรัสว่าอัดนั่นอะไรโสอุปริเนสินโนวัสสะสุทธัง สุตวากิงเอตังดิปุชิเท้าเธอทรงประทับนั่งในชั้นบนข้างล่างได้สดับเสียงของม้านั้นจึงตรัสว่านั่นอะไร มหาเลทูลว่ามังคลโสอุทโมติ ม้าขนองม้ามงคลขนองโสปันนัสสะสุปาพุตังทิสวาวะสันนิสีทันติ ม้าส่วนม้านั้นพอเห็นเจ้าสุปพุทธะก็หยุดนิ่ง อาทานางโสคณิตุกาโมหุตวานิสินนัฏฐานา อุทายะทวาราพิมุขะอโหสิท้าวเธอ กระนั้นท้าวเธอมีพระประสงค์จะจับมาได้เสด็จลุกจากที่ประทับบ่ายประพักมาทางประตูทวารานิสยเมวะวิวตานิโส ประตูทั้งหลายเปิดเองทันเทียวโสปานังสกัฏฐาเนเยวะทิตังบันไดตั้งอยู่ในที่ของตนตามเดินทวาเรทิตาทวาเรทิตามัลลาตังคีวายังขหิตวาเหถาพิมุขขังเปียคิงสุคนแข็งแรงผู้ยืนอยู่ที่ประตูจับ เท้าเธอที่พระศอกผลักให้มีพระพักขม่ำลงไป เอเตนุปาเยนะสตสุเปสุตาเลสุทวารานิสยเมวะวิวะตานิ โดยอุบายนั้นประตูที่พื้นทั้งเจ็ดก็เปิดเองทีเดียวโสปานานิยถา อทาเนสวที่ตานิบันไดทั้งหลายก็ตั้งอยู่ตามเดิมตาตาตตะมัลลาตังคีวายะเมวะขเหตวาเหถาพิมุขังขีปิงสุอาพวกคนแข็งแรงประจำอยู่ที่ชั้นล่างจับเท้าเธอที่พระศอกเทียวผลักให้เมียพระพักขม่ำลงไปอาทานังเหถาปาสาเทโสตาโสปานาปาทมูลังสัมปทังเมวะมหาปฐวีวิวะวิวระมานังขณะนั้นมหาปฐวีแตกแยก ออกคอยจับคอยรับเจ้าสุปพุทธะผู้ถึงเชิงใกล้บันไดที่ภายใต้ปราสาทนั่นเอง โสคันวาอเวจิมหิ นิพติเตีย เท้าเธอไปบันได อเวไปบังเกิดในอเวจีนรกนั้นแล้วเรื่องสุปพุทธะจบ